วันนี้ปลาขึ้นเยอะอยู่ปลาขึ้นเยอะสวัสดีนะคะสวัสดีทุกคนจ้าสวัสดีทุกคนจ้าน้ำเขียวดีมากเลยอ่ะน้ำใสดีเขียวดีใสดีอุ้ยิวิ มาเร็ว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 จะมากลัวเจ้าของยังไงเนี่ยจะมากลัวเจ้าของทําไมไม่ต้องกลัวเจ้าของนี่นี่ทุกคนดูดิทุกคนดูดิโอ้ยตัวใหญ่มากตัวใหญ่มากมันโตเร็วมากตอนที่ดิฉันซื้อมาไม่ได้ไซส์นี้นะไม่ได้ไซส์นี้นะมันเป็นไซส์แบบเล็กๆกลางๆด้วยซ้ำดูดูคุณดูแต่ละตัวนี่ดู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 มันดูมัน เนี่ยแล้วคุณคิดดูกว่าดิฉันจะมาอยู่อะกว่าดิฉันจะมาอยู่มันจะตัวขนาดไหนกินอาหารก็เก่งมากสวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนเลยค่ะสวัสดีค่ะขอจอเข้าใจให้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะขอจอให้หน่อยนะคะขอบคุณค่ะนู่นนอยู่โน่นโน่น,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 นขอจอให้ด้วยนะจ๊ะปลาคาร์บค่ะปลาสุภาพปลาสุภาพปลาคาร์เลี้ยงปลาคาร์ค่ะเลี้ยงปลาคาร์เอาไว้ดูแบบสวยงาม เอาไปดูแบบสวยงามนี <silly> e, e, ่เห hey! ็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมมาเลยเร็วเร็วมาเร็ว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 ไม่ต้องกลัวแม่นะจ๊ะไม่ต้องกลัวแม่ลูกแม่เป็นคนเอาหนูมาปล่อยนะลูกแม่ไม่สวบหนูแน่นอนไม่ต้องกลัวค่ะเพราะว่าแม่เป็นคนเอาหนูมาปล่อยกันนะคะลูกหนูต้องตื่นก่อนนี่หูดูตัวนี้ดูตัวนี้นี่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 ว้าวแม่เป็นคนเอาหนูมาปล่อยนะลูก แม่ไม่สวบหนูแน่นอนค่ะแม่มเป็นคนเอาหนูมาปล่อยนะลูกเออไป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 ทุกคนดูสิ ที่จริงอะ่ะทุกคนมันต้องนั่งแบบเงียบๆแล้วมันจะขึ้นถ้ามันได้ยินเสียงคนมันจะกลัวมันจะขึ้นเองมันนี่ไปปะมันจะขึ้นถ้านั่งแบบเงียบๆเ,เขาจะขึ้นเขาจะกินของเขาไปเรื่อยๆอ,อุ้ยแต่ตัวใหญ่มากอะ่ะตัวใหญ่เยอะๆจริงๆตัวใหญ่กว่าเดิมเดิมเยอะมากสวัสดีทุกคนนะคะสวัสดีตอนเย็นจะ้ะเพิ่งกลับจากเซนทันมาวันนี้พาคุณพ่อ พาเจ้าคุณพ่อกับเจ้าคุณแม่ไปกินชาบูนะคะพาเจ้าคุณพ่อกับเจ้าคุณแม่ไปกินชาบูเสร็จแล้วก็แวะมาดูบ้านหน่อยว่ามาเดินออกกำลังกายด้วยแล้วก็มาดูว่าวันนี้เขาสเต็ปงานเขาไปถึงไหนกันละ่ะน่าจะกลับละคนงานกลับละห้าโมงกว่าละห้าโมงกว่าแล้วกลับแล้วอืม นี่ทุกคนตัวใหญ่มากใหญ่แบบใหญ่ใหญ่แบบเราตกใจอ่ะมันใหญ่จริงโอ้โหมาเร็วเร็วเร็วมาเร็วๆๆๆเนู่นนู่นกคนดูทุกคนดูมาเร็ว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  มาเร็ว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 มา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 เร็วเร็วเร็วดูสีส้มสวยสวยสวยเลือกสีมาด้วยนะเนี่ยมาเร็วลูกเร็วเร็วเร็วมาเร็วมามามามมาเร็วมากินอาหารเร็ว เร็ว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 เร็ดูเต่าทุกคนดูเต่าเห็นเต่าไหมเห็นเต่าไหมเห็นเต่าไหมเร็ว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 เห็นเต่าไหมนะหัวมันมาเร็วมาเร็วใช่เร็วเร็วเรลูกเร็วมาเร็วมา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 ขึ้นมาเลย มาโชว์ตัวหน่อยเร็ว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 มาโชว์ตัวหน่อยเร็ววนไหวกันอยู่ปุ๊บปุ๊บปุ๊บมาโชว์ตัวหน่อยโลกมาโชว์ตัวหน่อยโลกเร็วอากาศดีค่ะนี่ไงทุกคนนี่ไงอากาศดีป่ะล่ะเนี่ย นั่งสบายนั่งเย็นเย็นทุกคนมันกลัวคนที่ไหนล่ะปลาดิฉันนะไม่ได้กลัวคนมาเรีวลูกเรีวมาเร็วเรียวเรีวเรีวเรีวมาใกล้ใกล้เร็วเรีวมาใกล้ใกล้แม่เร็วเร็วมาเร็วเรีวเรีวเรีวมากินอาหารกันเร็ว นั่งแค่นี้ยังเพลินได้เลยเนี่ยทุกคนมันไม่ได้กลัวนะมันจําเสียงเจ้าของได้แต่สัญชาตญาณนะนะสัญชาตญาณสัตว์เขาก็ต้องแบบเอาตัวรอดมาเร็วเร็วเร็วรรมาเร็วเนี่ยมันจําเสียงได้ไม่งั้นมันไม่ไหวมารอกันเต็มหรอกนี่เห็นปะมาเร็วลูกขึ้นมาเร็วเออไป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 ตัวโตนะเราวาเออแปะสะปล่าแปะสะไหมแปะสะปาคคาบไหม แปะสะป่าคาฟต้องเข้าแล้วไหมเออแปะสะป่าคาฟปะล่าเออทุกคนก็ดูดีนางเลเด้งเดงเด๋เออจริงๆ,ๆ,เ,อองๆเขากินได้นะประชื่นแต่เขาไม่นิยมกันกินมันลงเหรอสีมันน่ารักขนาดนี้ กินมันลงเหรอสีมันน่ารักขนาดนี้ดิฉันกินไม่ลงนะเอาดีๆสีมันสวยขนาดนี้น่ารักขนาดนี้อย่าไปกินมันเลยคงจะหายใจโล่งปอดดีไม่มีมลพิษทางอากาศค่ะไม่มีมลพิษทางอากาศแล้วก็ไม่มีมลพิษทางเสียงเลยที่บ้านดิฉันตอนนี้อยู่กับธรรมชาติจริงๆอยู่กับธรรมชาติ มลพิษทางอากาศไม่มีมลพิษทางเสียงไม่มีหายใจได้เต็มปอดแล้วก็อยู่ตรงสระน้ําดูปลาในเห็นปะดูตัวดิตัวใหญ่มากตาก็ดูแล้วก็เป็นมิตรกับสายตาไม่มีแสงจ้าไม่มีไฟสปอตไลท์ค่ะที่นี่คือไม่มีแสงสีค่ะมีแต่ธรรมชาตินะจ๊ะที่นี่คือธรรมชาติ ถ้าเราต้องการแสงสีเราต้องเข้าไปในเมืองเราต้องเข้าไปในเมืองค่ะที่นี่ไม่เหมาะสำหรับคนรักแสงสีนะคะเพราะว่ามันจะมีแต่ความสงบมันไม่ใช่บาดานค่ะไม่ได้ไม่ได,ไได้ไม่ได้ขุดบาดานค่ะขุดบ่อเฉยๆขุดบ่อธรรมดาน,นี่แหละขุดบ่อแล้วก็มันมีตาน้ำนิดหนึงน้ำมันก็ น้ำมันก็ฝนตกด้วยอะไรด้วยมีตาน้ําด้วยน้ํามันก็จะมีน้ําตลอดทั้งปีนะคะมีน้ําตลอดทั้งปีมีน้ําตลอดทั้งปีค่ะมีน้ําตลอดทั้งปีอืมมีแต่เสียงนก มีแต่เสียงนกเสียงกามีแต่เสียงนกเสียงกาสดชื่นต้นไม้เริ่มสวยแล้วใช่ค่ะเขาก็จะของเขาไปเรื่อยๆของเขาไปเรื่อยๆอคนงานกลับละห้าโมงห้าโมงคนงานกลับแล้ว ให้อาหารปลาเรียบร้อยนี่คุณแม่เขาว่าเดี๋ยวเขาจะมาถากหญ้าอีกเขาจะมาถากหญ้าถากอะไรของเขาเดินกันค่ะทุกคนการเดินทำให้เราแบบได้ออกกำลังกายการเดินคือการออกกำลังกายที่ดีที่สุด ลดระดับน้ําตาลในเลือดด้วยกล้ามเนื้อหัวใจแข็งแรงแค่ขยับเท่ากับออกกําลังกายค่ะทีฉันต้องเดินทุกวันเดินทุกวันให้กล้ามเนื้อขามันแข็งแรงนี่สวยปปล่าืม ขอจอข้อใจด้วยนะคะขอจอข้อใจให้ด้วย,ะะออใให,วยหมดก็กินใบหมดก็กินใบสะลงไปเล่นได้ไหมได้ค่ะแต่มันไม่ได้ลึกมาก แล้วก็เลี้ยงปลามันไม่เหมาะมันไม่ใช่เป็นสะว่ายน้ําค่ะไม่ได้ทําเป็นฟิวแบบสะว่ายน้ําทําเป็นฟิวแบบสะสําหรับแบบเลี้ยงปลาไปดูปลาดูเต่าเฉยสวย,สวยงามๆมเลี้ยงปลาสวยงามแล้วเดี๋ยวต่อไปก็จะลงเป็ดลงหงลงหงจะเอาหงจะเอาหงมาเลี้ยงจะเอาหงมาเลี้ยง น hmm. ี่เห็มทุกคนนี่มันว่ายตามดิฉันมาเร็ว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 มาเร็วเร็วเร็วเนี่ยร็วมันมาเร็ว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 มาเร็วดูดิดูดิทุกคนดูดิมาเร็ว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 รู้เรื่องรู้ขวามาเร็วลูกเร็วมาตรงนี้มาเร็วๆวมาที่เร็วๆวว่ายมาตรงนี้ตัวใหญ่ค่ะตัวโตแล้วมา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 พอแล้วอาหารให้เยอะไม่ได้เดี๋ยวน้ำเน่า แค่นี้พอแต่เลี้ยงบ่อดินอย่างเงี้ยทุกคนต่อให้แบบให้อาหารวันเว้นวันเขาก็ยังโตนะเพราะว่าเขามีพวกจุลินทรีย์มีพวกรากรา,ากไอ้นี่รากต้นไม้ในน้ําใบไม้เนี่ยเขากินได้หมดเขากินได้หมดมาเร็เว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 เร็วลูกเร็วไปเร็ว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 มาเร็วเนี่ยเขาก็กินของเขาไปกินพวกแพงตน้นพวกอะไรไป เออเห็นไหมเน ые, ี่ยเนี่เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมถ้ากินใบไม้เห็นปะเออเอากินแล้วเนี่ยเร็วเร็วมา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 ตัวนี้ตัวใหญ่โว้ยเร็ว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 เนี่ยเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเนี่เห็นไหมเห็นไหมปลาคราฟเลี้ยงแบบธรรมชาตินะเร็วมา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  มาเร็วว่ายเข้ามาลูกมาเร็วเลี้ยงแบบธรรมชาติอยู่กับกาาอหญ้ากอผักไปเร็วเร็วเร็วอุ้ย,ย,ยตัวสวยๆ,ๆทั้งนั้นเลยทุกคนดูซีมีแต่ตัวสวยๆนี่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 ดูอีตัวนี้ดูอีตัวนี้นี่นี่นี่มีแต่ตัวอู้มีแต่ตัวสวยๆอ่อววๆๆอะเลี้ยงแบบแต่ไม่เคยให้อดนะไม่เคยให้อดหัวอาหารนะ เติมตลอดให้เขาตลอดให้เขาตลอดไม่เคยเลี้ยงแบบอดๆอยากๆเลยอืมไม่เคยเลี้ยงแบบอดๆอยากๆเลยเสิร์ฟตลอดแต่ก่อนให้สองมื้อเดี๋ยวนี้ให้เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้อะไรนะเดี๋ยวนี้มื้อเดียวเลี้ยงมือเดียวเร็วเรีวเรวเรวมาเร็วเลีวเวเรวเวเรวมาโผล่ขึ้นมาให้ดูหน่อยเร็วเออโผล่ขึ้นมา เรีวเรวโผล่ให้แม่ดูหน่อยเรีวเรวนูนนูนทุกคนนูนเรียวเรีวเรวเรวเรโผล่ให้แม่ดูหน่อยเรียวออนมาเรีวเรีวเรวอ้วหลายสิบตัวค่ะทุกคนตอนเอามาปล่อยประมาณสี่สิบสี่สิบห้าสิบมามามานี่ตัวนี้เนี่ยสีทองใช่นี่ ปลาคารที่ถูกต้องต้องเป็นอย่างนี้สีสวยดูสีเหลืองทองเลยทุกคนดูดินี่ทุกคนดูสีเหลืองทองเลยมาเรีวเรียวเรีวเรีวเรวมีสีเหลืองทองสวยไปเลือกเองกับปรับพื้นที่บอก่อนเดี๋ยวขอปรับขอบบอปรับอะไรก่อน เดี๋ยวบ่อนี้ต้องทําอีกรอบนึงค่ะต้องปรับพื้นที่ปรับอะไรให้มันสวยกว่านี้เดี๋ยวรอก่อนมาเร็ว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 เนี่ยทุกคนเห็นไหมเขามีรากเห็นไหมเนี่ยเนี่ยรากผักบุ้งรากอะไรเนี่ยมันกินรากพวกนี้แหละเนี่ยมันกินพวกกอผักบุ้งพวกอะไรนี่เห็นไหมล่ะปลชื่นดูสิประชื่นนี่ประชื่นยังไม่เคยมาเห็นประชื่นยังไม่ได้มาบ้านไม่เร็ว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  เดี๋ยวไว้จะเปิดนะป้าชื่อน,นะมาดูปลาดูหงได้เดี๋ยวเอาหงมาเลี้ยงอีตัวนี้ตัวใหญ่มากนูน่นนูน่นนู่นมั่นใจว่าตอนซื้อไม่มีปลาไซนี้แน่นอนไม่ได้เอาปลาไซนี้มาแน่นอนมันมาอยู่จนมันโตเองดูดิโอ้โหตอนเอามาเป็นไซส์แบบไซส์ข้อมือเองทุกคน ปลาค้ามันโตไวไม่แล้วเราให้อาหารมันด้วยไงเราให้อาหารดีไงเราให้อาหารดีให้มันกินหัวอาหารอย่างดีอ่ะมันก็โตไวย,ยิ่งบ่อธรรมชาติเขามีพื้นที่มีอะไรเขามาแล้ว อีตัวนี้อีตัวนี้อีตัวนี้ตามมาอีตัวนี้ตามมามาเร็วลูกเล็้ใช่ค่ะเลี้ยงบ่อด,ดินเลี้ยงบ่อด,ดินเพียงแค่เราแค่ดูระดับน้ํากับออกซิเจนแค่นั้นพอดูเรื่องระดับน้ําเรื่องออกซิเจนระวังแค่หน้าร้อนอย่างเดียวหน้าร้อนน้ําน้อยอากาศดับต้องระวังแต่ถ้าหน้าฝนเนี่ยไม่ต้องกลัวเลยน้ําเยอะชุ่มๆอย่างเงี้ย ชุ่มช่ำกลางวันมีแดดก็มีน้ำพุโซล่าเซลมีน้ำพุโซล่าเซลลให้เขามันยังโตได้อีกค่ะก็กว่าดิฉันจะมาอยู่ปีหน้าก็คงจะแบบตัวบะอึบบะอึบแน่นอนอะ่ะคงจะแบบตัวแบบบะอึบบะอึบบะอึบตัวบะอึบบะอึบบะอึบอิชาชีวิตเธอจัง เอาชีวิตเราเราเลือกได้คุณพี่ก็เลือกสิคุณพี่ต้องวางแผนสิอยากเห็นชีวิตตัวเองเป็นยังไงในอีก5ปี10ปีข้างหน้าเราก็เริ่มเริ่มเริ่มสร้างเหตุปัจจัยชีวิตไม่ใช่ว่าวันเดียวดีนะคะอันนี้ดิฉันก็อ้าทุกคนตั้งแต่ดิฉันศึกมาดิฉันไม่เคยเปลี่ยนเป้าหมายนะว่าดิฉันอยากมีบ้านสวนอยากทำนู่นทำนี่ทำอะไรดิฉันทำงานดิฉันก็อ่ะยอมไม่มีเงินเก็บทำงานยอมไม่มีเงินเก็บนะคะอยู่ ทำงานในวงการ2ปีไม่มีเงินเก็บเลยก็เอามาซื้อที่หมดซื้อที่แล้วก็ทํากําพงกําแพงขายปลาก็ไม่เหลือเงินเก็บเลยขายปลาอินรีย์ขายดีมากนะคะปลาอินรีดิฉันอะอาขายดีไม่ดีอะดิฉันเสียภาษี0 0 0 0นอะแค่3ภายใน3เดือนอะภาษีมูลค่าเพิ่มอะคุณดูสิว่าดิฉันต้องขายได้กี่ล้านอะจะเพาะแค่ปลานะแล้วทุลงทุเรียนอีก ก็เนี่ยมันก็คือการวางแผนไงว่าเราอยากให้ชีวิตเราในอีก5ปี10ปีเป็นยังไงเราก็บอกไม่ได้ค่ะแต่กำไรหลายบาทอยู่ทุเรียนก็คุณก็คิดดูสิว่าดิฉันขายทุเรียนกิโล280อดะดิฉันขายได้อะ่ะเอาเอาแค่นี้ก็พอแล้วกันคุณก็ไปคิดเอาเองแล้วกันดิฉันขายทุเรียนหมอนทองเกรดพรีเมียม กิโลละ280บาทซึ่งไม่มีใครขายได้ถ้าไม่ใช่เจ๊อะไรที่อยู่ออตกรนั่นะ <c oughs> เจ๊อะไรนะถ้าไม่ใช่เจ๊นิดอ่ะลองจากเจ๊นิดก็เป็นชั้นนี่แหลอะอะท,ที่ขายทุเรียนเกรดเกรดพรีเมียมในราคาสูงได้อ่ะอืมคุณก็ไปบวกเองแล้วกันอืมนั่นแหละก็นั่นแหละ แต่ว่าไม่เหลือนะปีนี้ขายทุเร mm. ียนก็ไม่เหลือเพราะว่าเพราะว่าขายทุเร nah ียนปีนี้ก็เอาเอาตังมาซื้อที่ตรงข้างข้างเคียงที่เขาขายให้ก็ไม่เหลือก็หมดก็ช่างมันเถอะเดี๋ยวปี่หน้าขายใหม่เดี๋ยวปีหน้าขายใหม่ขอแค่อย่าเป็นหนี้เขาก็พอแล้วไม่ขออะไรมากขอแค่ว่าอย่าเป็นหนี้ก็พอแล้วไม่เหลือตังไม่เป็นไรแต่ว่าแต่ว่าอย่าเป็นหนี้ก็พอ อย่าเป็นหนี้ก็พออย่าให้เป็นหนี้เป็นสินก็สินไงเราไม่มีเงินสดแต่เรามีทรัพย์สินค่ะที่ดินคือทรัพย์สินที่ดินเนี่ยคือทรัพย์สินนะคะทุกคนที่ดินคือทรัพย์สินค่ะทองคือทรัพย์สินที่ดินคือทรัพย์สินอืรถไม่ใช่ทรัพย์สินนะ แต่ที่ดินน่ะคือทรัพย์สินเพราะยังไงที่ดินไม่มีทางราคาลงค่ะที่ดินมีแต่ราคาขึ้นยิ่งถมสวยๆติดถนนอย่างเงี้ยยังไงก็ขายได้ค่ะที่ดินน่ะลองดิฉันประกาศขายสิทำไมจะไม่มีคนซื้อเนีย่ยขายพร้อมบ้านหลังนี้ไปเลยขายพร้อมบ้านหลังนี้ไปเลยเอาบ้านหลังนี้ไปเลยบ่อปลาครับค่ะบ่อปลาครับบ่อปลาครับ 本んに。Mm hmm. mm hmm.